ที่แล้วที่เรามาคุยกันเมื่อปลายปีห้าสามนะฮะตอนนั้นเป็นรุนแรงแค่ไหนยังไงฮะ
บวมค่ะ แล้วก็จะมีช้ำตามข้อ
อืม บวมช้ำตามข้อ
ค่ะ แล้วก็เวลาแบบตอนเย็นจะแบบหนาวหนาวร้อนๆนะคะ
ครับอืมนั่นคืออาการรุนแรงไหมฮะ
ค่ะรุนแรงค่ะ
ไปหาหมอคุณหมอบอกว่าไงฮะ
อ่าตอนแรกคุณหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์อะค่ะ
ตอนแรกคุณหมอสันนิษฐานว่าเป็นรูมาตอยด์
ใช่ค่ะ
แต่แล้ว
แต่แล้วก็สรุปแล้วคือเป็น sle
เป็น sle ตอนนั้นคุณหมอให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพยังไงฮะ
ค่ะ ก็กินยาโรงพยาบาลนะคะ อืม
กินยาโรงพยาบาล
ค่ะ
ทานยาไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้หาย
ทานยาไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ให้หาย
เออ
<laughs> ค่ะ แต่มันก็ไม่หายอะค่ะ
ทาน ทานกี่ตัวยังไงบ้างฮะ
เออเยอะมากค่ะทั้งเพนิซิลลินแล้วก็อ่าแอนดรอกแซนแล้วก็ยาลดความดันค่ะ
มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วยไหมฮะ
แล้วก็ มีค่ะ
ตุ
ก็จะเป็นความดันนะคะเพราะว่าทานใช่
อ๋อคุณเกศเป็นความดันอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับปกติคนที่เป็น sle คุณหมอจะจ่ายยาในกลุ่มกลุ่มไหนอย่างไรครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้สเตียรอยด์ค่ะ เพราะมันจะไปกดภูมิคุ้มกัน เพราะว่า sle นี่ก็คือเอ่อร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดไปจากปกติ
อืม ครับ
ซึ่งปกติระบบภูมิคุ้มกันนี่จะคอยดูแลปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอม เช่นพวกเชื้อโรคหรืออะไรก็ตาม
อืม อ่าฮะ
แล้วก็แต่ว่าคนที่เป็น sle นี่ก็คือระบบภูมิคุ้มกันจะไปต่อต้านเนื้อเยื่อของตัวเอง
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะต่อต้านที่เนื้อเยื่อตรงไหน
ครับ
บางคนก็ออกมาทางข้อปวดข้อ
อืม
บางคนก็ออกมาทางระบบเลือดอ่อนเพลียซีดอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
บางคนก็ออกมาทางผิวหนัง
อืม
เป็นผื่นเป็นอะไรอย่างนี้นะ
คือเราเรียกกันว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ถ้า แพ้ภูมิตัวเอง เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆเขาเรียกเป็น sle ก็คือ systemic lupus erythematosus นะฮะ
อืม
ถ้าไปยังอวัยวะที่สำคัญ อันนั้นก็ค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ
เช่นไปที่ไตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อย่างกรณีของคุณเกศนี่ถ้าไม่ทานยาหรือไปหาหมอไม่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 รู้ตัวก่อน
ก็ข้อก็คงจะบวมแล้วก็จะปวดแล้วก็จะทรมานค่ะ
มันจะช้ำอะค่ะช้ำตามข้อแล้วก็ปวดข้อมาก
อ่าฮะยาแก้ปวดเอาไม่อยู่
ค่ะถ้า ไม่อยู่ค่ะถ้าถูกอากาศเย็นๆอะแบบทรมานอะค่ะ
อืมอืมมีมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ไหมครับถ้าคนที่เป็นกรณีอย่างนี้
คือปกตินี่เราถือว่า sle นี่ไม่ไม่ใช่โรคที่รุนแรง
ครับ
ถ้าดูแลสุขภาพของตัวเองตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด
อืมฮึ
นะคะ คือสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้
ครับแต่ต้องทานยา
แต่ต้องทานยาควบคุมเอาไว้
ตลอดชีวิตไหมฮะ
ก็ต้องตลอดเพราะว่า sle นี่มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่ควบคุมได้
อ๋อฮะ
นะคะ
คุณหมอให้ยาที่ทานเนี่ยตอนนั้นก็คือทานต้องทานไปตลอดเพิ่มไปเรื่อยๆไหม
เพิ่มค่ะ
โอ้เพิ่มด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้เพิ่มก็ไม่ดีใช่ฮะแสดงว่าอาการมัน
เพิ่มจากเพนิซิโลนจากอ่าประมาณยี่สิบเม็ดได้อะค่ะเพนิซิโลน
โอ้โหทานอย่างนี้อยู่กี่ปีฮะ
ค่ะ โอ้
ก่อนที่จะมาเจอบิม
ทานตั้งแต่อายุยี่สิบสองอะค่ะ
ยี่สิบสองจนถึง
ค่ะ อ่าสามสิบ
สามสิบก็แปดปี
ค่ะ
แปดปีนี้ใช้แต่ยาหมอ
ฝึก ใช่ใช้ยาหมอมาตลอดค่ะ
มีไปลองหาแพทย์ทางเลือกทางอื่นสมุนไพรตัวอื่นไหมฮะ
ไม่อะค่ะ ก็มีสมุนไพรบ้างแต่ว่าทานแล้วก็เหมือนเดิม
ทานแล้วก็เหมือนเดิมแต่ตอนนั้นทานก็คือทานไปแล้วก็ยังมีอาการ
ค่ะ ก็ ค่ะ มีค่ะ
ยังมีอยู่บ้าง
เหมือนเดิมค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วใครแนะนำบอกว่าบิมช่วยได้
คุณปุ้ยค่ะ
คุณปุ้ยบอก
ค่ะ
ตัดสินใจลองทายดู
ตัดสินใจเลยค่ะเพราะว่าอยากหายค่ะ
มันทรมานเหรอ
ทรมานค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงอะค่ะเหนื่อย
ทานสูตรสีอะไรครับ
อ่าบีมสีเขียวค่ะ
สีเขียวปริมาณ
ค่ะ อ่าเช้าสองกลางวันสองแล้วก็เย็นสองค่ะ
วันละหกเม็ด
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างครับหลังจากทานไปแล้ว
อ่า ทานหมดทานไม่กี่วันนะคะปกติตอนเช้าจะแบบงวงเงียแบบเหนื่อยอะค่ะ
อืมอืม
จะไม่ค่อยอยากลุกค่ะ
อืมผมก็ไม่อยากลุกตอนเช้าอ่ะไม่มีใครอยากลุกเลยตอนเช้างวงเงียอยู่แล้ว
อ่าถ้า <laughs> ค่ะ แต่พอทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วแบบว่าเออแบบสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะกระปรี้กระเปร่า
อืม อืม
พอหมดกระปุกหนึ่งแล้วแบบตัดสินใจซื้อต่อเลยค่ะไม่ลังเลเลย
ทานไปนานแค่ไหนจนเห็นผลที่เกี่ยวกับ sle
อืมทานไปประมาณสักสองเดือนค่ะ
สองเดือนเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ ก็คือไปตรวจกับคุณหมอค่ะทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยค่ะ
ทุกอย่างดีขึ้นหมายถึง
ก็มันจะมีเกี่ยวกับไตขึ้นมาด้วยนะของหนูเป็นจะมีไตอักเสบอะค่ะกรวยไตอักเสบค่ะแต่ไปตรวจแล้วก็คุณหมอบอกว่าเออแบบดีขึ้นนะคะจะมีอย่างเดียวคือโปรตีนรั่วในปัสสาวะ
อืม ยังมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าถามแล้วยาคุณหมอก็ทานด้วย
ทานค่ะค่ะ
ถูกต้อง แล้วก็ทานบิมเสริมเข้าไป
ค่ะ
คุณหมอทราบไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะแต่คุณหมอก็สงสัยอะค่ะ
ทำไมไม่กล้าบอก อืมทำไมไม่กล้า
แต่หนูไม่กล้าบอก
คือคุณหมอท่านประหลาดใจไหมฮะ
ก็แปลกจะ
ตอนที่เราไปพบอะฮะ
ใช่ค่ะแกจะแบบเออทำไมไม่บวมทำไมแบบเออดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแกก็จะลดยาลงมา
อ่าซึ่งซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ท่านถามไหมว่ามีไปทานอะไรตัวอื่นหรือเปล่า
เคยถามค่ะแต่คุณหมอบอกว่าอย่าไปสิ้นเปลืองเลย
อ๋อ
ให้ทานของโรงพยาบาลอย่างเดียว
คุณหมอบอกว่าอย่าไปสิ้นเปลืองแต่จะทานก็ไม่ว่า
ค่ะ ไม่ว่าค่ะ
ถูกไหมฮะเอออ่าฮะสองเดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ สองเดือนค่ะ
สองเดือนดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
แล้วยังไงคุณหมอก็ลดปริมาณยาลง
ลดปริมาณลงค่ะ
ค่าอะไรต่างๆก็ดีขึ้นด้วย
ลดค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็นี่ผ่านมากี่ปีแล้วฮะ
สามปีแล้วค่ะ
ความแตกต่างเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้แบบทุกอย่างดีขึ้นค่ะอืม
ทุกอย่างดีขึ้น
ดีใจค่ะที่มาเจอบีมค่ะ